สวัสดีค่ะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง SCIiNME ของเราอีกครั้งนะคะกับอามี่เช่นเคย จาก part ที่แล้วนะคะ เราพูดถึงเรื่องของรถติดเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงไป ซึ่งเจ้าตัวเครื่องฉีดน้ำเนี่ยมันก็ทำงานด้วยความดันนะคะ ใน part นี้เนี่ยเราจะมาไขข้อสงสัยที่เคยติดไว้ว่าเอ๊ะแล้วความดันเนี่ยมันคืออะไร ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ ความดันนะคะหรือว่า pressure หรือในสมการเนี่ยมักจะแทนด้วย P นะคะก็คือปริมาณทางฟิสิกส์อย่างหนึ่ง ซึ่งถ้าเราพูดถึงนิยามของมันนะคะก็คือแรงที่กระทำต่อ หนึ่ง หน่วยพื้นที่ของไหลนะคะของไหลในที่นี้ก็คือแก๊สแล้วก็ของเหลวต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอากาศน้ำน้ำมันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะก็คือของไหล ซึ่งในกรณีนี้อย่างที่บอกว่าเราจะพูดถึงความดันที่เป็นในรูปของความดันน้ำเพราะนั้นของแข็งเราจะตัดออกไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องของความดันที่เกิดจากของแข็งเนี่ยก็จะต้องมีตัวแปรอย่างอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะอธิบายต่อไปใน part หน้าๆนะคะโดยเจ้าตัวความดันนี่นะคะก็จะมีหลากหลายหน่วยวัดนะคะตามลักษณะการใช้งานไม่ว่าจะเป็นปาสคาล บาร์ เอ ที เอ็ม ทอหรือแม้แต่ พี เอส ไอ นั่นเองนะคะมาเริ่มต้นกันที่หน่วยปาสคาลกันก่อนนะคะซึ่งหน่วยปาสคาลเนี่ยถูกคิดค้นโดยแบรสปาสคาลนะคะซึ่งเป็นนักฟิสิกส์นักคณิตศาสตร์แล้วก็นักปรัชญาชาวฝรั่งเศสนะคะโดยที่เขาเนี่ยได้คิดค้นหน่วยนี้ขึ้นมาซึ่งชื่อเขาเนี่ยมักจะคุ้นๆใช่ไหมคะเราจะได้ไปเจอเขาอีกทีในเรื่องของคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวกับสามเหลี่ยมปาสคาลนั่นเองค่ะอากลับมาที่หน่วยปาสคาลของเราหน่วยปาสคาลเนี่ยเป็นหน่วยที่เล็กมากๆนะคะโดยหนึ่งปาสคาลเนี่ยก็คือแรงหนึ่งนิวตันที่กระทำต่อพื้นที่หนึ่งตารางเมตรนั่นเองค่ะแล้วเจ้าหน่วยปาสคาลเนี่ยค่ะก็จะเป็นตัวปูเรื่องนะคะไปยังหน่วยต่างๆที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้ค่ะถัดมานะคะเราจะมาพูดถึงหน่วยบาร์นะคะซึ่งหน่วยบาร์เนี่ยแม้ว่าจะไม่ใช่หน่วย เอส ไอ นะคะแต่ว่าสถาบันมาตรฐานและเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่า เอ็น ไอ เอส ที เนี่ยก็ได้ให้การยอมรับกับการใช้งานกับหน่วย เอส ไอ อื่นๆนั่นเองค่ะโดยหน่วยของบาร์นะคะจริงๆก็คือหน่วยของปาสคาลนี่แหละค่ะแต่ว่าเป็นการนำเอามาใช้ในอุตสาหกรรมที่สิ่งของมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะถ้าเกิดเราใช้หน่วยปาสคาลวัดเนี่ยเราก็จะได้เลขที่มันแบบค่อนข้างมหาศาลหรือว่าโอเวอร์ไปเขาก็เลยมีการปรับให้กลายเป็นหน่วยบาร์ซึ่งหนึ่งบาร์นะคะก็จะมีค่าเท่ากับสิบกำลังห้าหรือว่า หนึ่งแสน ปาสคาลนั่นเองค่ะต่อมานะคะก็จะพูดถึงหน่วย เอ ที เอ็ม นะคะหรือว่า atmospheric pressure หรือ standard atmosphere นะคะซึ่งก็คือความดันของชั้นบรรยากาศเฉลี่ยที่กระทำต่อพื้นผิวโลกโดยความดันนี้นะคะจะแปรเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศแล้วก็ความสูงจากพื้นดินนะคะซึ่งความดันตัวนี้เนี่ยเราจะวัดจากระดับน้ำทะเลย้ำนะคะว่าระดับน้ำทะเลโดยหนึ่ง เอ ที เอ็ม นะคะจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ปาสคาลนะคะซึ่งในการวัดความดันบรรยากาศเนี่ยนะคะเราก็จะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าบารอมิเตอร์ในการวัดนั่นเองค่ะต่อมานะคะก็คือหน่วยทอนะคะหรือว่าเรียกในอีกชื่อหนึ่งว่าหน่วยมิลลิเมตรประหลอดนั่นเองนะคะโดยหน่วยนี้เนี่ยเป็นหน่วยวัดในระบบ เอส ไอ นะคะตั้งตามชื่อสกุลของผู้คิดค้นที่ชื่อว่าเอวานเจลิสตาโตริเซลลีนักวิทยาศาสตร์ผู้คิดค้นบารอมิเตอร์นะคะโดยหน่วยวัดนี้นะคะนิยมใช้ในการวัดค่าความดันสุญญากาศที่มีค่าสูงๆนั่นเองค่ะและสุดท้ายนะคะหน่วย พี เอส ไอ นะคะหรือว่า pound per square inch ปอนด์ต่อตารางนิ้วนั่นเองนะคะ ซึ่งหน่วยวัดหน่วยนี้นะจริงๆมันก็คือหน่วยนิวตันต่อตารางเมตรนั่นนะแต่ว่าเป็นหน่วยวัดของทางสหราชอาณาจักร หรือว่าทางสหรัฐอเมริกานะคะที่ไม่อยากใช้หน่วยของทางอังกฤษระบบ เอส ไอ ทั่วไปนี่แหละก็เลยเปลี่ยนชื่อซะเลยเพื่อโดย หนึ่ง พี เอส ไอ นะคะก็คือแรงกดที่เกิดจากน้ำหนัก หนึ่ง ปอนด์กระทำต่อพื้นที่ หนึ่ง ตารางนิ้วนั่นเองค่ะอ่ะทีนี้เรามาสรุปกันจากที่ฟังมาทั้งหมด ทุกคนคงเกิดคำถามว่าทำไมฉันต้องรู้เรื่องนี้ หรือว่าการรู้เรื่องความดันจะช่วยอะไรในชีวิตฉันได้ มีแน่นอนค่ะมีประโยชน์แน่นอน อย่างแรกนะคะเรามาพูดถึงความดันอากาศกันก่อน ความดันอากาศเนี่ยถ้าเราดูวัตถุง่ายๆใกล้ตัวนะคะก็คือเรื่องของการใช้ความรู้เนี่ยกับหลอดฉีดยาหรือว่าหลอดดูดน้ำหรือดูดนมทั่วไปเนี่ยนะคะเพราะว่าเป็นการแทนที่ของอากาศนะคะในการดันน้ำขึ้นมาให้เข้าปากเราหรือว่าออกจากเข็มฉีดยานั่นเองค่ะหรือจะเป็นหลักการเจาะกระป๋องนมสองรูนะคะมีใครเคยลองไหมว่าถ้าเราเจาะกระป๋องนมรูเดียวเนี่ยเราจะเทนมไม่ออก แต่ถ้าเราเจาะสองรูเนี่ยนมจะออก นั่นก็คือการแทนที่ของอากาศอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำให้มันสามารถดันนมให้ออกจากกระป๋องได้ถ้าเราเจาะสองรูนั่นเองค่ะ หรือจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราเรียกว่าการลักน้ำนะคะก็คือการที่เราเอาสายยางเนี่ยดูดน้ำจากที่หนึ่งนะคะให้ไปลงอีกที่หนึ่งโดยที่ไม่ได้มีมอเตอร์หรืออะไรในการช่วยดูดน้ำนะคะแค่ดูดแล้วก็ไปวางไว้น้ำก็จะไหลจากแก้วหนึ่งไปอีกแก้วหนึ่งนั่นเองค่ะ หรือจะเป็นแป้นยางนะคะเคยเห็นแป้นยางไหมคะการที่เรากดแป้นยางกับกระจกเนี่ยพอเรากดลงไปปุ๊บความดันภายนอกนะคะก็จะกระทำต่อแป้นยางนะคะทำให้แป้นยางเนี่ยติดอยู่กับกระจกจะไม่หลุดออกมานั่นเองค่ะโอเคค่ะเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงประโยชน์ที่เกิดจากการเรียนรู้ความดันของอากาศไปแล้วทีนี้เรามาดูความดันของของเหลวกันบ้าง การใช้ความรู้เรื่องความดันของของเหลวเนี่ยก็ถูกนำไปประยุกต์ใช้ในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ความดันของน้ำเนี่ยในการดันมอเตอร์หรือดันเขื่อนนะคะทำให้สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ หรือแม้แต่การใช้ความดันน้ำนะคะในการหมุนกังหันที่เชื่อมต่อกับโรงสีในการสีข้าวหรือว่าในการโม่แป้ง หรือนอกจากนั้นก็ยังมีการนำไปประยุกต์ใช้ในด้านอื่น ๆ อีก ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเขื่อนเรือดำน้ำหรือแม้แต่เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงที่เราได้เห็นไปนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือความรู้เรื่องของความดันที่เรานำเอามาฝากกันในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะเข้าใจในเรื่องของความดันกันมากขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นยังไง หรือว่ามีหัวข้อใหม่ๆอยากเสนอ หรือว่าอยากให้เราเนี่ยนำเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างเลยนะคะและใน part หน้าเนี่ยเราอาจจะหยิบเอาหัวข้อนั้นเนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ว ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ